ก็มีผมนี่ก็เฟรดสกิตอนนี้เราอยู่ในเกม uh, Beyond Two s o u l จากปาปที่แล้วเจอเรื่องออกกินยาวะ่ะขาเธอเป็นไงดีมากยาแก้ป,ปวดนี่มันนั่นนะ ยาแกปวดมึงขวดใหญ่จังวะไปทีวีแล้วเผชิญกาเลือกตั้งนิวเรสเดนกัมมชิมชูริฟธรรมชูริฟคุยอะไรสุดซอร์รี่พอร์ and all his government were assassinated. It could appear to an unclaimed, attack. unclaimed attack. You have to find Jamal. Find Jamal and get rid of Hopes were high. Hopes were high. The newly recognized President Jamal Sharif would be able to put an end to the hostilities oh. that the for many years. A number of world leaders have already expressed outrage ไอ้เหี ja. <cultura S 3> ้ยอกูว่าแล้วกูไม่น่าฆ่าเลยกูว่าแล้วนายโกหกฉันพูดเรื่องอะไรจามาไม่ใช่วอร์ลอดเขาเป็นประธานาธิบดี เขาถูกเลือกประชาธิปไตยนายนก็รู้ว่าฉันจะไม่ฆ่าเขาทํไไยนายโกหกฉันยินดีต้อนรับสู่ CIA เจรดีโอ้เรามีงานที่ต้องทำ้ะเราทำได้นี่เปินแค่ง,งานเหรอแต่ฉันไม่ได้ไปรับมาเพื่อฆ่าคนก็อะไรขึ้นไอเดีนก็โกรธด,ด้วยเหมือนอารมณ์มันเชื่อมกันนะ จอดีฟังฟังฟัใจเย็นโอเคเราจะกลับบ้านแล้วนายนายใช้ฉันทำงานตกปพฉันมีเลือดในมือฉันเด็กบางคนเสียพ่อเพราะฉันเพราะฉันเชื่อนายฉันเชื่อว่าเราทำสิ่งที่ถูกแต่ฉันเป็นอะไรกันนายไรอันของเล่นเนาะตุกาตาที่ทำอะไรก็ได้อะนะเรากำลัลงร่วง ฉันโก้คุมไม่ได้ไลย,ย์ไหมในคืนนาำมันมนโจดี้ได้โปรดนะเธอจะฆ่าทั้งหมดไม่มีใครจะโกกฉันอยู่แล้วใช่ไหมโจดี้อ๋อเฮียหนีจากเจไอ้เแยเรากระโดนะะโดนี้เล้วโหไอ้อเรนยังโหด้สัตว์ มึงเอาเรียนมาจากไหนวะเนธานดอกินครับพวกเขาใช้หนูฆ่าคนพวกนั้นโจที่เกิดอะไรขึ้นหนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูแค่ทำสิ่งที่เขาบอกหนูเธออยู่ไหนเคยตั้นอยู่กับเธอหรือเปล่าไม่ไม่หนู วิ่งนีพวกเขาไม่ได้พวกเขาจะล่าพวกเธอนเจอเธอเธอต้องเข้ามาเจ้านี่เราจะคุยฉันลูกมันจบแล้วเนธานหนูเลิกที่จะเป็นของเล่นแล้วบอกพวกเขานะถ้าจะหาหนูหนูจะฆ่าเขาให้หมดหจเมดจอนีฟังฉันบอกเขาเนทนันหนูจะฆ่าพวกเา อไอ้ย่าส่งกูไปฆ่าคนบริสุทธิ์นะคนที่แบบจะจบสงครามอ่ะจะจบสงครามกลางเมืองไอ้เหี้ยเมนเดอะมิชชันอ๋อเพิ่งจบเหรอจบไาย,ย่านสปอตอินทาวอ๋อมีไม่สปอตก็ได้วะ Avoid Capture ไม่ถูกจับ pass the Checkpoint มีคนไม่ผ่านเช็คพอยต์ด้วยเหรอิเคแล้วกูเป็นยี่สองเปอร์เซนที่เอาอาวุธมาจากแรกเอาแล้วที่เหลือมึงเอาอาวุธจากไหนอะ Rescue on the Roof ถูกช่วยบนหลังคามีไม่มีไม่หลังคาด้วยหรอ Undiscover Part อุ้ย อเอาอันดิสคอเวอร์พาร์แบบน่าจะเป็นแบบฆ่าไม่ได้อะไรอย่างนี้ย เล่นไปนเรื่อยล้ะเหมือนมึงเหงาไอเอเดนในสัตว์ ไม่ไดไหไายเลแแมวนะาฉันไม่ได้หลับมาสามวันแล้วนะฉันเหนื่อย Oh, shit. Don't lie here. บอกแล้วนะว่าเห็นยังสวยละเอาละพวกโชลีก็ขึ้นไ่ได้นะชิปหายละรูทีนเช็คครับขอดูไอดีหน่อยได้ไหมกลับที่นั่งด้วยครับไปนั่นเธอนีิ เ,เธอตำรวจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะโอ้ยเฮีย e <c oughs> ทุกคนลบ <c oughs> ตำรวจอุย้ย เฮ้ยเอ้ยพลาดเฮ้ยแกบ้าเปล่าไม่ได้ว่ะ อืมกูเรียมาจาก C A ีนเอะเว้ย shit อืม โอ้โหข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มีไอจิบหายอืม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 ,อม โอ้โหหลบแล้วตอยอืมอืมอืเฉยหมดทางแล้วไปแล้วช่วยฉันหน่อยดนเราต้องการแบคออพเธอทุกเธอกำลังหนี เมื่อกี้มันมีคนยิงกระสุนมาปะเออเออฉันรู้เราต้องไปจากนี่ก่อนเพราะเขากลับมา Oh, bye. ฉันค uh, ิดว่าเจอเขาเธอแล้วนะโอ้ยอ้ะมึงรออะไรล่ะ fan out, ten foot hoa Hoop Hoop oh ho, oh ho, oh. oh -oh. oh -oh. <tellos> <tellos> โอ Bold, silently, ้ลวๆๆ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 ทงนีม่เห็นเหี้ยอะไรอีสัตว์มีมาด้วย ฉันเพิ่งเห็นเธอเข้าไปในป่านั่นไอ้เหี้ยทางไหนวะเฮ้ยโอ้โหมาสองสามตัวอืม เตะเตะหมาเตะหมาโอ้โอ้โอ ใช่ๆได้มั้งอ่ะอือวิ่งต่อครับต้องคืนนี้แหละ ต้องการแสงมากกว่านี <there> <The ้ไม่เห <kicked> <inside> ็นเหี้ยอะไรเลยโอ้หเห็นอะไรไหมเธอไม่แน่ขึ้นไปบนนั้นได้ ป้าเฮ้น่าจะพลาดกันเธอะเราไอหมาพวกนั้นกลับมาโอ้ยเหียนี่ว่าขึ้นมาเจอหม้เห็นอุอ๊ยข้างบนเวรรถตำรวจ nguyên cầm Go for it, Aiden. Aiden. Bài này em máy Ê Làm gì đây nè Mình b้า bài máy b้า Oh yeah, kabing or? Oh my god. nó khác với người rồi. โอ้ไอ้แกงนี้คุณๆนะุณเอาไงอะไม่มีทางเือแล้วเราผ่านไปเลยพร้อมไหมไอเดนไปเถอะไอเดน,เดนฉันต้องการเธอ อ oh. right. right ้แม่งคือเมกะโซองนี่จีเนทวอร์เฮดฉันขอโทษขอละเรื่องโอ้ยุดไฟกูบอกว่าให้หยุดยิงเดี๋ยวรถบล็อกแทงโก้เราพลาดกับเธอแล้วฉันผมขอยย้ำเราพลาดเธอเธอกำลังไปเบอร์ทาวไม่มีรถที่อะไรใช้ได้เลยความหมด อุ้ยเดือดสัตว์เขารู้ว่าเราอยู่ไหนเราก็ไม่ควรอยู่นี่ปะอุ้ย my god ขาไปขาไป เฮียทำไงไวะเนี่ยโอ้ oh, มีสันไรด้วยโอ้ oh, มีโอ้เฮียมาทุกอย่างเลยสัตว์พวกเขามองอมานะพวกเขาจะได้เจอจัดก,การพวกเขาไอ้เนี บอกเลยเฮียอะไรเนี่ย Let's go. Hmm. Luther <st ing> พวกเ,นนกเขาจะฆ่าฉ<อ>ันไเดนนายต้องหยุดเขา move ก่อนทำไรล่ะ <st ing> ทำไรอ่ะโหยวิชชิช <t ang> Know, I'll hold your fire It's fucked up Aiden, they're coming! Keep them off me! The door! Aiden, I can't get in! Open the door! ชอบเลยอย่างนี้หืมวางทางให้โจดี้พอดี มึงเดนินทะลุไฟนี้ลเลยหรอบอกพวกแม่งอย่าย,ยุ่งกับกูเพราะขังหน้ากูจะฆ่าทุกคนมาไอ้นคิดว่าพวกเขาได้เมสเซจแล้ว แก๊งเหลือคนเดียวไอ้เ้สุดจัดเฮ้ย so hey, catch m ี if you c a ว่ะ evade arrest on the train แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้มีคนโดนจับด้วยหรอ reach the train roof window สามสิบสามเปอร์เซ็นต์หืมมีทางอื่นด้วยหรอหนีรอดในป่า นีรอดทางมอเตอตร์บัมีค่าเปอร์เซ็นดังยนด้วยรวะ Wreck havoc in the Town อ๋อ,อ,อมีไม่ทำลายด้วยโอเคได้เหรอวะโอเค,อเคงั้นเดี๋ยวไปเจใแมพหน้านนะครับจะเริ่มกับลายสา์กรแชร์ด้วยซอรนี่กอนตรอลไปก่อนสิเล r